เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงรู้สึกไม่ค่อยดีกับวันจันทร์กันนัก จริงๆ แล้วมันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งแต่ว่าหลายคนกลับมองมันเหมือนศัตรูเลยเนาะแบบว่าเฮ้ยวันจันทร์อีกแล้ว แต่จริงๆ แล้วนะคะ การที่เรารู้สึกแย่กับวันจันทร์เนี่ย นักจิตวิทยาบอกว่ามันเกิดจาก mindset หรือกรอบความคิดของเราเองค่ะ แบบที่เราอาจจะเคยชินมาว่าวันจันทร์เป็นวันที่แย่ เพราะเป็นวันที่ต้องกลับไปทำงาน แล้วมันกลายเป็นการตั้งโปรแกรมในสมองเราโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ พอคิดแบบนี้บ่อยๆ ร่างกายเราก็เริ่มเครียดจริง ๆ นะ มีงานวิจัยเลยค่ะ ที่บอกว่าฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันจะพุ่งสูงที่สุดในช่วงเช้าวันจันทร์ แต่อย่าเพิ่งกังวลนะคะ เพราะมายอยากบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อย่างเช่น เราลองเปลี่ยนมาคิดว่าวันจันทร์เป็นเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตให้ตัวเองดูไหมคะ ทุกสัปดาห์เราได้โอกาสเริ่มใหม่ทำสิ่งที่พลาดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนให้มันดีขึ้น หรืออาจจะลองทำสิ่งใหม่ๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้ชีวิตมันมีอะไรดีๆ รออยู่วันจันทร์ดู มายมีเคล็ดลับมาฝากด้วยนะคะ อย่างตัวมายเองเนี่ยจะชอบใช้เวลาวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆ สัก 30 นาที เพื่อวางแผนสัปดาห์ใหม่ค่ะ เขียนไว้เลยว่าเราอยากทำอะไร อยากรู้สึกยังไง หรืออาจจะสร้างกิจวัตรเล็กๆ ที่พิเศษเฉพาะวันจันทร์ เช่น ซื้อกาแฟร้านโปรด หรือฟังเพลงเพราะๆ ตอนเดินทางไปทำงาน พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ นะคะ สมองของเราจะเริ่มเชื่อมโยงวันจันทร์เข้ากับความรู้สึกดีๆ มันจะทำให้เราค่อยๆ เลิกกลัววันจันทร์ แล้วกลายเป็นว่าเราตั้งตารอมันแทนค่ะ ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะคะ รับรองเลยว่าวันจันทร์จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเพื่อนใหม่ที่เรารอคอยเลยค่ะ ยังมีเทคนิคในการต่อสู้กับวันจันทร์ที่โคตรจะเซนอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มที่ช่อง YouTube วิตามินใจนะคะ